สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรีวิวจาก Fix Ink Channel นะครับ วันนี้ผมมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับโปรแกรมยอดนิยมนะครับสำหรับเครื่องพิมพ์หน้ากว้างนะครับ ของจีนนะครับ หลาย ๆ แบรนด์ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง หกสิบ เซนเมตรแปดสิบ เมตรหกสิบนะครับ สามจุดสอง เมตรนะครับต่างๆนะครับ ส่วนมากที่เป็นเครื่องจีนก็จะใช้งานนะครับตัว MainTop นะครับ วันนี้มาแนะนำในตัวของตัว MainTop หก นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เสียบ ยู เอส บี นะครับ ก็อาจจะมีลายน้ำขึ้นมานิดๆนะครับ ก็อาจจะเป็น MainTop ตัวนี้นะครับสำหรับโปรแกรมเครื่องหน้ากว้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมโทษทีครับจะไม่ว่าจะเป็นเครื่อง ยู วี เครื่อง ดี ที เอฟ นะครับ เครื่อง ดี เอฟ ที ต่างๆนะครับ ส่วนมากก็เราจะต้องทำไฟล์ที่ตัว MainTop นะครับ บางเครื่องก็สั่งพิมพ์ตรงจาก MainTop ได้เลย บางเครื่องก็ต้องกะต้องเซฟไฟล์ไปพิมพ์ก่อนนะครับ อ่า จากนั้นเราก็เข้าไปที่ตัวโปรแกรมนะครับ เปิดโปรแกรมผมไม่ได้เสียบตัว ยู เอส บี key นะครับ ก็เครื่องรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จะมี MainTop แถมมาด้วยนะครับ เครื่องหน้ากว้างของเราก็จะมี MainTop แท้นะครับ แถมมาด้วยเช่นกันนะครับก็จะเป็นขึ้นมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็กด new นะครับ เลือกขนาดงานที่เราต้องการจะพิมพ์นะครับ ก็สามารถใส่ได้ตรงนี้เลยนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะตั้งการกว้างขนาดไหนนะครับสมมุติผมตั้งเป็น หกสิบ เซนนะครับปึ๊บงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือ หกสิบ เซนนะครับ ตัวนี้ก็คือจะแสดงรายละเอียดนะครับของตัวงานของเรานะครับ ถ้าเราต้องการปรับแต่งขนาดกระดาษนะครับ ก็นี่ครับ Page Setup ตอนนี้เรา หกสิบ เซนกว้าง สามสิบ เซนนะครับ ก็จะเป็นป้ายแบนเนอร์อย่างหนึ่งนะครับ ก็กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องติดตั้ง Print Setup นะครับ เพื่อกำหนดค่าที่เครื่องที่เราจะปริ้นนะครับ มันก็จะมีแบบนี้ ถ้าเราจะไม่มีเราก็คลิกติดตั้งนะครับ เป็นเครื่องที่เราจะต้องการปริ้นนะครับ ก็คือมันจะเป็น ไอ ซี ซี นะครับ เราต้องติดตั้ง ไอ ซี ซี หรือโปรไฟล์สีของเครื่องรุ่นนั้นๆนะครับ ซึ่งมันจะกำหนดค่าเครื่องปริ้นของเรามานะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองนะครับ ไอ ซี ซี จะเป็นตัวนี้นะครับ ปึ๊บ มาและกดโอเคนะครับ เมื่อเราติดตั้งโปรไฟล์สีปุ๊บ ตรงปริ้นนี่นะครับ มันก็จะเป็นค่าต่างๆของเครื่องเรานะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ของค่ายไหนก็จะหน้าตาตรงนี้ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ก็คือจะเป็น option แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็จะมีความละเอียดนะครับ มีปรับแต่งตรงนี้นะครับ ก็นะครับเราต้องติดตั้ง ไอ ซี ซี ก่อนนะครับ ติดตั้งครั้งเดียวนะครับ แล้วเราก็ดูว่ามันเลือกอันเดิมนะอันนี้ผม ไอ ซี ซี ตัวนี้เป็นเครื่องหน้าเมตรแปดสิบนะครับ เป็นเครื่องสำหรับตัว Eco นะครับหมึกซับนะครับ หรือหมึกธรรมดาก็สามารถทำได้นะครับ ก็ เสร็จอันนี้แล้วนะครับ เราก็นะครับ import ไฟล์เข้ามาผมไม่แน่ใจว่ามันโยนเข้ามาได้หรือเปล่านะครับ ก็ไม่ได้ใช้พักหนึ่งนะครับ สมมุติเราจะทำป้าย ปึ๊บ อ่า ลืมไปนะครับ ก็เขาจะ support กับพวกไฟล์เฉพาะนะครับ เราก็เอาไปเปิดที่ตัว Photoshop ก่อนนะครับ เพื่อจะทำไฟล์ออกมา ปึ๊บ นะก็ประมาณนี้นะครับ ก็เราก็กำหนดขนาดไปที่ตัว Photoshop ก็ได้นะครับปึ๊บ ขนาด อันนี้มันไฟล์มันจะเล็กนะครับ เดี๋ยวผมไปดูไฟล์ที่ใหญ่กว่านี้ ปึ๊บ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  เดี๋ยวหาไฟล์ที่มันใหญ่หน่อยนะครับ อ่า อันนี้พอได้นะครับ ก็เป็นอันนี้แล้วกัน ถ้าไฟล์มันเล็กและเราขยายมานะครับ มันก็จะแตกนะครับ อันนี้นะครับเป็นเราดูขนาดไฟล์นะครับ ก็ สามสิบเซนนะครับ ผมจะปริ้นหกสิบนะครับ ผมก็กดที่ตัวนี้ แล้วก็กดโอเคนะครับ ดูว่ามันแตกไหมอ่า พอได้นะครับ ก็ จากนั้นนะครับ ถ้าเราจะแต่งสีเราก็แต่งนิดหน่อยในโปรแกรมพวกนี้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้สามารถปรับสีได้ แต่ว่า เราก็ต้องทำไฟล์ไปให้สำหรับพิมพ์ก่อนนะครับ ส่วนมากแล้วโปรแกรมเครื่องหน้ากว้างก็จะรองรับระบบสีนะครับ ซี เอ็ม วาย เค นะครับ แต่ถ้าไฟล์ต้นฉบับมันเป็น อาร์ จี บี เราก็ไม่ต้องแปลงก็ได้นะครับ เดี๋ยวเผื่อสีมันจะเพี้ยน ถ้าเราแปลงข้ามโหมดนะครับ ก็สั่งปริ้น ลองก่อนก็ได้นะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าไฟล์ที่เราได้มานะครับ จะเซฟมาแบบไหนนะครับ ก็กดเซฟนะครับ จากนั้นก็เลือกนามสกุลเป็นไฟล์ TIFF นะครับปึ๊บ เซฟเอา copy เซฟโปรไฟล์สีเข้าไปนะครับ ไอ ซี ซี เข้าไปนะครับ เพื่อป้องกันสีเพี้ยนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นะจากนั้นก็คลิกโอเคได้เลยนะครับ ก็นะครับเสร็จขั้นตอนจัดเตรียมไฟล์เพื่อจะไปใส่ที่ตัว MainTop หก นะครับ ก็ไปเปิดตัว MainTop หก ปึ๊บ นะผมไม่แน่ใจว่ามันจับโยนไปได้เลยหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันนะครับ อ่าปึ๊บอ่าจับโยนไม่ได้ก็ต้อง นะครับจดตรงนี้นะครับ เพื่อจะ นำไฟล์เข้ามานะครับ เขาจะรองรับหลาย format อยู่นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นไฟล์ TIFF จะให้สีที่ค่อนข้างตรงนะครับ แล้วก็นิยมสุดนะครับ ตัวที่ไฟล์ที่เป็น อี พี เอส ที่มาจาก เอ ไอ นะครับ ก็นะครับรองรับในส่วนอันนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่ามีโอกาสที่จะเปิดไม่ขึ้นหรือค่าสีเพี้ยนได้นะครับ เนี่ย Illustrator ก็รองรับอยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับ แต่ถ้าแนะนำก็เป็นไฟล์ TIFF จะเหมาะที่สุดนะครับ เราจะต้องการนะครับ ตรงนี้มันจะมีเมนูให้เลือกนะครับ ถ้าเป็น off เราก็ต้องเลือกขนาดเองนะครับ แต่เราต้องการปรับให้เขาปรับขนาดให้พอดีกับตัวรูปเราเลยนะครับ ก็กดโอเค เนี่ยเขาจะปรับให้เราอัตโนมัตินะครับ ด้านซ้ายตรงนี้ที่ผมกดตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นแสดงรายละเอียดของรูปนะครับ ก็ หกสิบจุดศูนย์ นะครับจุดศูนย์สามสองนะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในหน้าตาตัวอย่างเนี่ยมันอาจจะแตกๆเบลอๆนะครับ ก็เป็นปกติของโปรแกรมเนื่องจากมันย่อให้เล็กลงนะครับ ให้เรามองให้พอดีตัวหน้าจอคอมนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ถ้าเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ก็ดูเช็คที่ตัว paper นะครับ ขนาดโอเคไหมนะครับ ถ้าขนาดโอเคก็ปริ้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะใหญ่กว่างานเรานิดนึงนะครับ ก็คือเป็นตัว artboard นะครับก็กดโอเค จากนั้นก็กดปริ้นนะครับ ตั้งค่าความละเอียดนะครับ เราต้องการปริ้นเท่าไหร่นะครับ ก็นะครับเจ็ดสองศูนย์นะครับ โหมดสีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบหลายระบบนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเครื่องปกติก็จะเป็น ซี เอ็ม วาย เค นะครับ ถ้าเป็นมีขาวด้วย มี spot ขาวนะครับ ก็จะมีหลายหลายตัวนะครับ สงสัยอันนี้จะเป็นโปรไฟล์สีของตัวหมึก ดี เอฟ ที ด้วยนะครับ ก็คือ ยู วี ต่างๆที่มีสีขาวนะครับทำ spot เฉพาะจุดได้นะครับอ่าตัวนี้เป็นตั้งสีนะครับ ในกรณีที่เราต้องลองก่อน อาจจะทำไฟล์เล็กๆ มาลองปริ้นก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นกดตรงนี้นะครับ ตัวไซส์ตัวนี้มันจะเป็น auto อยู่กด auto ตรงนี้นะครับปุ๊บเพื่อให้เขาปรับเป็นขนาดขนาดที่เราตั้งเมื่อกี้ไว้นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเลือกความเข้มของตัวชิ้นงานของเรานะครับอ่านะครับ ก็ยิ่งปรับมาทางนี้จะยิ่งสว่างนะครับ ถ้าปรับลงก็จะยิ่งมืดนะครับ แต่ยิ่งมืดจะยิ่งเข้มขึ้นนะครับ ก็นะครับค่า default ก็จะเป็นสองนะครับ แต่ละโปรไฟล์สีค่า default จะไม่เหมือนกันนะครับอ่าอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ เพื่อปรับขนาดกระดาษ ไม่งั้นมันจะเป็นค่าที่ตั้งล่าสุดนะครับ กดโอเคนะครับ ถ้าเครื่องบางรุ่นที่สั่งปริ้นจากตัว MainTop ได้เลยนะครับ ก็กดปริ้นได้เลย ก็คือกดโอเคแล้วก็จะปริ้นเลยนะครับ แต่ในเครื่องบางรุ่นที่ต้องนะครับ export ไฟล์ออกไปนะครับก็กดตรงนี้ปุ๊บแล้วตั้งชื่อนะครับ เขาก็จะ export ก็ export ไฟล์ออกมานะครับ ก็ถ้าไฟล์ใหญ่ก็ใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับ อันนี้ก็ไฟล์ประมาณหกสิบเซนนะครับ ก็รอ จนเสร็จนะครับ ก็จะได้ไฟล์มานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็น นามสกุล พี เอ็ม นี่นะครับ อันนี้เรามีโปรแกรมสั่งพิมพ์เราก็ไปเปิดแล้วก็สั่งพิมพ์ได้เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าผมลงไว้หรือเปล่านะครับ อย่างพิมพ์นะครับนี้ นะครับ อย่างนี้ เราก็กดเพื่อจะสั่งพิมพ์ได้เลยนะครับ ก็คือเอาไฟล์เข้ามานะครับ เนี่ยเอาไฟล์เข้ามาแล้วก็สั่งพิมพ์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น มันจะเป็นภาษาจีนนะครับต้องต่อเครื่องถึงจะปรับเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ต่อเครื่องพิมพ์นะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมยอดนิยมอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ มันจะมี โปรแกรมหลายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับเราใช้แบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเจาะจง กับตัวเฉพาะรุ่นอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการ อธิบายโดยรวมของตัวโปรแกรม MainTop หก นะครับ เนี่ยถ้าเราต้องการพิมพ์พวก สติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวผมลดขนาดนี้ลงก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็นะครับสำหรับพิมพ์แบนเนอร์ต่างๆนะครับ ถ้าเราจะการพิมพ์สติกเกอร์นะครับ เราก็กดที่ คลิกขวาที่งานของเรานะครับ สมมุติเราจะพิมพ์แค่นะครับสิบเซน นะครับ แล้วกดตัวนี้นะครับ เพื่อปรับขนาด ให้สมดุลกันนะครับปุ๊บ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ อ๋อ มันเป็นมิลนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่เมตร สิบเซนก็ต้องเป็นร้อยนะครับ โอเค ผิดผิดนะครับ ต้องกด ด้านล่างด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ปรับอีกแถบหนึ่งให้เรานะครับ ปึ๊บ อ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการทำซ้ำนะครับ แบบนี้ทำซ้ำแบบนี้นะครับ ทำซ้ำเรียงหลายๆอันนะครับ เราก็กดที่ตัวอันนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการจัดเรียงต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็น จำนวนระยะ ด้านข้างที่เราทำซ้ำนะครับ ก็คือหนึ่งมิลด้านซ้ำด้านล่างที่เราต้องการทำซ้ำด้านล่างนะครับ ตามรูปเลยนะครับ เราก็ copy มันขึ้นมาก่อนนะครับ สมมุติผมทำ ก็ได้ประมาณหกอันใช่ไหมครับ อันนี้ก็สี่ ห้า หก นะครับ เราทำแบบนี้มาเสร็จปุ๊บเราก็ครอบมันไว้นะครับ แล้วเราก็กดตัวนี้นะครับ เราสามารถเลื่อนระยะห่างจากกันได้นะครับ ก็คืออันนี้เราทำไว้หนึ่งมิลใช่ไหมครับกดปุ๊บ อ่าเขาก็จะแตกออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็กรุ๊ปมันไว้ก่อนนะครับ อ่า เราได้แล้วนะครับ เมื่อกรุ๊ปปุ๊บขนาดมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ก็คือหก หก หกศูนย์ห้านะครับ ก็คือเกินเกินไปห้ามิลนะครับ เราก็ไปอาจจะไปปรับกระดาษทีหนึ่ง แต่ว่าเราเราวางงานให้เสร็จก่อนก็ได้นะครับ ก็ไปปรับกระดาษนะครับ จากนั้นเราต้องการทำซ้ำลงมาด้านล่างนะครับ เราก็นะครับ copy เหมือนเดิม อาจจะมีวิธีอื่นๆนะครับ แต่ผมจะถนัดแบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่าทำซ้ำนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ copy มา จากนั้นเราก็ครอบนะครับเหมือนเดิม แล้วก็จัดเรียงให้เขากระจายลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ แต่เราต้อง group group แถวแรกเมื่อกี้ก่อนนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มันยังไม่ตรง ยังไม่ตรงเราก็มาเลือกจัดให้ชิดซ้ายนะครับ อันนี้ ปึ๊บแหมก็จะตรงแล้วนะครับ จากนั้นเราก็กรุ๊ปไว้ ตัวตัว ขนาดด้านล่างนี้มันจะไม่โชว์ใช่ไหมครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้กรุ๊ปงาน พอเรากรุ๊ปให้เป็นกลุ่มปุ๊บมันก็จะโชว์แหละอ่ะขนาดมันก็จะได้ แปดสามแปดจุดสามสอง นะครับ ปึ๊บ อ่ะคราวนี้เราก็ไปปรับขนาดกระดาษ Page Setup นะครับ ให้ตรงกับตัวชิ้นงานเรานะครับ หกศูนย์ห้า แปดสามแปด นะครับ จุด สาม จุดสาม สอง แปดหก อ่าจากนั้นมันก็จะอิงเอียงนะครับ แล้วก็กดตรงนี้เพื่อจัดตำแหน่งหน้ากระดาษนะครับปึ๊บอ่ะเสร็จแล้วนะครับ สำหรับการ จัดวางเรียงใน MainTop หก นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ สั่งปริ้นเหมือนเดิมนะครับ หรือจะเซฟก่อนก็ได้นะครับ ไว้ทำงานทีหลังอีกทีหนึ่งหรือ ป้องกันทำผิดพลาดนะครับ ก็คือของผมเป็น ตัวทดลองใช้นะครับ เขาไม่ให้เขาไม่ให้เซฟนะครับ ก็กดปริ้นนะครับ แล้วก็เลือกโปรไฟล์สีเหมือนเดิมนะครับ ตั้งความละเอียดนะครับ แล้วต้องการปริ้นเท่าไหร่ก็ตั้งลงไปนะครับอันนี้ครับ ปรับความเข้มนะครับ ก็เราอาจจะทำแค่อันเดียวก่อนนะครับ แล้วไปลองปริ้นสีออกมาหมึกแต่ละชนิดจะให้สีที่ไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นการปรับตรงสว่างและเข้มตรงนี้จะแตกต่างกันนะครับ เลือกความละเอียดให้เหมาะสมกับงานที่เราต้องการนะครับ ยิ่งความละเอียดสูง ก็จะยิ่งพิมพ์ช้านะครับ อ่า MainTop หก นะครับ ก็กดโอเค ปึ๊บ ถ้าเครื่องที่สั่งปริ้นโดยตรงได้ก็ก็ปริ้นโอเคไปเลยนะครับ ปกติแล้วถ้าเครื่องที่สั่งปริ้นโดยตรง ก็จะเลือก port ตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องรุ่นนั้นๆนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นการตั้ง port นะครับ อย่าลืมกดตรงนี้นะครับ เพื่อปรับกระดาษนะครับ จากนั้นกดโอเค กด save เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมนะครับ พี เอ็ม เหมือนเดิมนะครับสำหรับไปปริ้นบน โปรแกรมต่างๆนะครับก็นะครับมาอธิบายนะครับ MainTop ใช้ไม่ยากนะครับ เครื่อง หน้ากว้างส่วนมากก็จะใช้โปรแกรมนี้เป็นหลักนะครับ ล่าสุดก็มีเวอร์ชันหก เข้ามานะครับ ซึ่งทำพวก Spot Color ได้ดีนะครับทำเฉพาะจุดนะครับ สีขาวเฉพาะจุด ลงวานิชเฉพาะจุดต่างๆนะครับ ได้ดี นะครับ ก็มาแนะนำกันนะครับ ในวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ ก็ขัดด้านใดสงสัยเพิ่มเติมก็ สอบถามได้นะครับ รายละเอียดบางอย่างผมอาจจะข้ามไปนะครับ ก็สอบถามได้ตลอดนะครับ สวัสดีครับ